มันจบแล้ว เบนเซมาตอบกลับสุดเย็นชา หลังเมินคำเชิญฝรั่งเศสจัดพิธีอำลาทีมชาติ เผยดาวยิงเรอัลมาดริดตอบกลับสุดเย็นชา หลังปฏิเสธคำเชิญร่วมพิธีอำลาทีมชาติฝรั่งเศส เหตุแตกหักกับดิดิเย่ เดชอง จากวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดลิเมลสื่อดังของอังกฤษรายงานว่า คาริม เบนเซม่า ดาวยิงเรอัลมาดริดปฏิเสธคำเชิญจากสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศส จัดพิธีอำลาทีมชาติฝรั่งเศส ก่อนเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนัดแรกกลุ่ม บี ซึ่งเปิดสนามสตาร์ดฟรองซ์เอาชนะทีมเนเธอร์แลนด์ สี่ศูนย์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา รายงานระบุว่าสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสได้เชิญเหล่านักเตะที่ประกาศอำลาทีมชาติร่วมพิธีประกาศเกียรติคุณ เช่นเดียวกับการเปิดตัวคิลิยัน เอ็มบัปเป้ในฐานะกัปตันทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการ แต่อย่างไรก็ตาม เบนเซม่าวัย สามสิบห้า ปีกลับส่งอีเมลตอบคำเชิญเพียงสั้นๆแบบเย็นชาว่าผมไม่ว่าง ทั้งนี้เบนเซม่าไม่พอใจที่ดิดิเย่ เดชองกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสตัดชื่อส่งตัวเขากลับบ้าน หลังจากได้รับอาการบาดเจ็บในช่วงก่อนเริ่มการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ ทั้งที่เขาเจ็บแค่เล็กน้อยและหายทันกลับมาช่วยทีมในรอบน็อกเอาท์ทำให้ตัดสินใจเลิกเล่นทีมชาติทันที และยังปฏิเสธคำเชิญจากเอมานูเอล มาครงที่เชิญนักเตะที่เจ็บจนต้องถอนตัวทีมชาติไปชมเกมนัดชิงชนะเลิศด้วย ด้านแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเบนเซม่าออกมาเปิดรอยร้าวที่มีกับเดชองว่าคาริมไม่พอใจกับวิธีที่เดชองปฏิบัติกับเขา และการเลือกปฏิบัติของฝรั่งเศส ซึ่งการตีตัวออกห่างจากเกมกับเนเธอร์แลนด์แสดงให้เห็นว่าเขาขมขื่นเพียงใด เขาคว้าแชมป์กับเรอัลมาดริดถึง ยี่สิบสี่ รายการรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก ห้า สมัย ซึ่งเขามั่นใจว่าฝรั่งเศสจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่ สาม ที่กาตาร์ได้หากเขายังอยู่ แต่เดชองมีประวัติไม่ดีกับคาริม และไม่เคยต้องการใช้เขาจริงๆเลย นี่เป็นบทสัมภาษณ์จากแหล่งข่าวใกล้ชิดของเบนเซม่านะครับ ก็ ถือว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงของฟุตบอลฝรั่งเศสนะครับ ที่คาริมเบนเซม่าปฏิเสธคำเชิญชวนไปในพิธีอำลานักฟุตบอลที่ประกาศเลิกเล่นทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ก็ ฝรั่งเศสกับเบนเซม่านั้นก็แตกหักกันมาหลายรอบนะครับ เพิ่งคืนดีกันเบนเซม่ากลับมาเล่นให้ในช่วงฟุตบอลยูโรรอบที่ผ่านมา แต่ก็มาแตกหักกันอีกในรอบในฟุตบอลโลกที่กาตาร์นะครับ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร กรณีเบนเซม่าไม่เชิญไม่ตอบรับคำเชิญในการประกาศลาทีมชาตินะครับ ก็ว่าสมควรหรือไม่ก็เพื่อนๆคิดอย่างไรก็คิดเห็นมานะครับ ขอบคุณครับ